กันนะ finish เขามีความ matte อยู่นะแต่ทรายว่ามันแบบไม่ได้ matte แบบมาลง cushion ครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะร้อนนะจ๊ะแบบใหม่ สีเบจนะคะ โอ้น่าจะพอดีกับหน้า ตอนนี้ก็จะมีรอยสิวโอ้ <laughs> ก็จะพูดว่ามีรอยสิวดูดิ ปิดไปแล้วจ้า อันนี้ก็ลงครึ่งหน้านะคะ จะเห็นว่ามันแบบสม่ำเสมอแล้วก็มีความปกปิดได้ คางอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ลง มาให้ที่คอด้วยมันจะได้แบบเอาว่าแบบดูดิ ก็เลยเลือกสีเบจมานะคะ แล้วนะคะเดี๋ยวกำลังจะออกไปข้างนอกแล้ววันนี้แบบไม่ได้ใส่ accessory อะไรเลยเยอะแยะเลยเพราะขี้เกียจแล้วก็ให้ดูหน้าตอนนี้นะคะประมาณ5 โมงนิดๆเราจะกลับมาเช็คอินอีกทีกันตอนดึกๆแล้ว กินเนื้อย่างมาแต่เห็นว่าลิปยังอยู่ 4:45นะคะให้ดูสภาพหน้าโดยรวม ก็มีมันบ้างช่วงทีโซนนะคะแล้วตรงคางก็มีเลือนนิดหน่อยนี่ก็คือออกไปกินข้าวแล้วก็มีเดินตรงริมถนนนะคะแล้วก็ไปดูหนังมา2 ชั่วโมงตอนนี้ก็เลยจะ5 ทุ่มแล้ว โดยรวม6 ชั่วโมงที่ไม่ได้touch up ก็คือ ดีนะแต่ว่าตอนทรายดูหนังอะทรายจับหน้าเยอะมากนะคะแบบคำคางอยู่อย่างเงี้ย มันก็น่าจะมีหลุดติดมือไปบ้างนะคะแต่โดยรวม6 ชั่วโมงกับการไม่ได้ touch up ใดๆช่างมันจึ้งนะ ที่แบบ ถือว่าคุมมันได้ดีจริงๆนะเอาจริง ส่วนตัวทรายค่อนข้างชอบความคุมมันนะคะแล้วมันแบบไม่ได้ drop ไม่ได้ดูหน้าหมองอะดูดิ ตัวนี้ถือว่า สำหรับใครที่ผิวมันผิวธรรมดาน่าจะชอบนะคะ สำหรับผิวแห้งก็ใช้ได้แต่อาจจะแค่ไม่เซตแป้งนะคะคือทรายใช้กับการเซตแป้งร่วมด้วยเพราะว่าทรายหน้ามันบน T-zone นะคะก็เลย แต่6 ชั่วโมงไม่ได้ touch up นะจ๊ะ ก็ใครอยากให้รีวิวอะไรก็บอกได้นะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย